ติดตามคลิปต่อไปได้เลย วันนี้ ต้มแล้วก็แกะพี่น้อง แกะเอาแต่หัวเนื้อมัน แล้วก็เปลือกมันอย่าเอานะครับ เปลือกมันนี่ก็กินได้เหมือนกันครับ ใครจะกิน แต่ผมไม่กินครับเปลือกมัน เราจะเนื้อมันนะครับ หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาด แช่น้ำเกลือไว้สัก 5 นาทีครับ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ลนไปเลยผักพายที่เราเก็บมา นี่เราเตรียมเครื่องปรุงเลยพี่น้อง ใส่ไปเลยพี่น้อง น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา
ถ้าเป็น
มะนาวครับพี่น้อง มะนาว มะนาว มะนาว
โอ้ย
ใส่มะนาวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำปลาร้าสักนิดหนึ่งพี่น้อง จวด ข้าวคั่ว พริกผงพี่น้อง แล้วแต่ความชอบ ขาดไม่ได้พี่น้อง ผงนัว หรือผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายเด้อเขาบอก ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่เบิดเลยถุงหนึ่ง ใส่แล้วก็คนเลยพี่น้อง คนให้มันเข้ากันเลย นี่ครับ พอคนแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ใส่ผักต่อไปเลยพี่น้อง อันนี้คือผักพายที่เราเก็บมาพี่น้อง พอใส่ผักแล้วก็คนต่อพี่น้อง คนต่อเลย หน้าตามันก็จะออกมาแนวนี้พี่น้อง ก้อยบักหอยใส่ผักพาย